ทำกับข้าวเย็นกันเพื่อนๆ กระทะร้อนแล้วก็เอาหมูลงไปทอดเลยนะ ทอดไม่ต้องสุกนะ ทอดแค่เหลือง ขึ้นได้แล้ว ใส่กระเทียม จะทุบหรือจะสับก็ได้นะ กระเทียมหอมก็ใส่นมลงไป กะว่าพอท่วมหมูนะ จากนั้นก็ปรุงรสได้เลย ผงปรุงรส หนึ่งช้อน ปาปริก้า ไม่เผ็ดนะ ใส่เอาสีเฉยๆ เดี๋ยวเพิ่ม hot chili สักหน่อย hot chili คือจะเผ็ดนะ แต่เผ็ดไม่เยอะหรอก เม็ดผักชี ป่น อันนี้ใส่เยอะๆจะหอมดี ผงกระเทียม อันนี้จะเป็นพริกไทย ซอสปรุงรสซะหน่อย ซีอิ๊วขาว ชอบรสไหนก็ปรุงเอา ใส่น้ำตาล หนึ่งช้อนชา อย่าลืมชิมรสดูก่อนนะ ค่อยใส่ หมูลงไป จากนั้นก็เอาหมูที่เราทอดเมื่อตะกี้ลงไปเลย ทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมง ใส่พริกแห้งตกแต่งไปงั้นแหละ เผื่อสวยงาม ปิดฝาทิ้งไว้ให้เดือด สามสิบ นาทีก่อน ตุ๋นไฟอ่อนๆต่อไปอีกนะ เพราะว่าเนื้อยังไม่นิ่มเลย เนื้อยังแข็งๆอยู่เลย แต่ถ้าไม่ชอบให้เนื้อเปื่อยยุ่ยก็ทานได้แล้ว ตุ๋นไฟอ่อนๆต่อไปอีกสักยี่สิบนาทีนะ เนื้อจะได้นิ่ม